อ้าวไหนอะไม่เห็นได้เลยเลย อ๋อนี่ไง กูได้สี่เหรียญ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วครับสตูดิโอนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผม ซึ่งอ่ะจะมาลง raid กันเนาะ ก็ตอนนี้เหลือแค่ ยี่สิบ วินะครับผม จะมาดูกันว่าหน้าตา raid เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผม โอเค มาดูนับรอนับถอยหลังกันเลยครับผม หก ห้า สี่อ่ะ คืออะไรอ่ะ อ๋อนี่เหรอ ตีบอสเหรอ ตีไงอ่ะ ตีไม่ได้ มันมีเกราะบาเรียหรืออะไร อ๋อ นี่ไง นี่ไง มีลูกกระจอก คืออะไรอ่ะ ต้อง ผมว่าน่าจะต้องจัดการลูกกระจอกก่อนไหม แล้วมาตีบอสอ่ะ อ๋อ นี่ไง ใช่ด้วย เลือด สามสิบ บี โอ้โห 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 ลด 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 โอ้โห โอ้โห ไหล อื้อหือ โอ้โห โอเค น่าจะมันมีขีดตรงนี้นะครับผม น่าจะต้องถึงขีดหนึ่งปุ๊บตีมอน ถึงขีดหนึ่งปุ๊บตีมอนนะ ผมว่าน่าจะใช่ ตีได้แบบจำกัดด้วยนะครับเนี่ย โอ้โห โห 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 ชื่อบอสนะผมชื่อคามุย <laughs> โหแป๊บเดียว เท่านั้น แป๊บเดียวเท่านั้น เวลาสิบนาที นี่ยังไปไม่ถึงสองนาที เลือดบอสก็จะหมดแล้วหายไปครึ่งหลอด <laughs> โอ้โห ตีแล้ว ตีแล้วเข้า ช่วยกันตีทำมาหากิน ไปเลย ไปตีอยู่ เลือดไหลเป็นน้ำจังหวะนี้ ไปเลย เออ ไปเลยครับผม ช่วยกันทำมาหากินแล้วทุกคน เปิดมา สามสิบ บี ให้ผู้เล่นใหม่จะผ่านไง <laughs> มันมีตัวเดียวเหรอ หรือว่ามีหลายตัวบอสอ่ะ โอ้โห ไหล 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 ไหลเป็นน้ำ ไหลเป็นน้ำ จังหวะนี้ ไหลไปไหลแล้วจ้า เออหมด อ้าวไหนยังไม่เห็นได้เลยเลย อ๋อนี่ไง กูได้สี่เหรียญเลยเหรอ โอเคครับผม อ่ะ โอเค พอจบปุ๊บเราก็จะวาร์ปมาที่เกาะ อ่ะ เกาะ เกาะที่เราวาร์ปไปเนาะ ที่ ที่เหรียญมันเกิดมนุษย์ โอเคครับผม ก็สำหรับไอชิ้นส่วนไม่ทำอะไรได้นี่นะครับผม ตรงนี้ นี่นะที่ผมบอก มันใช้เหรียญในการคราฟ นะครับผม เฮ้ย โอ้ ตอนแรกผมคิดว่ามันจะลง มันจะ drop ทีละหนึ่ง แต่ไม่ใช่ครับผม drop สี่เลยอ่ะ น่าจะสุ่ม drop ปะ หรือว่ายังไงนะ ได้ quest เสร็จด้วย โอเครับมา นี่คืออะไร อ๋อ red red eye shard ตาสีฟ้า เอ้ย ตาสีแดง <laughs> โอเคครับผม ก็เป็นไงกันบ้างครับผม คลิป อ่า ลง raid บอสนะครับผม ผมว่านะ ไอ raid เนี่ยมันน่าจะแบบ ยิ่ง ยิ่งเกาะสูงอ่ะ ผมว่านะ ผมว่าน่าจะใช่นะ ยิ่งเกาะสูงอย่างเงี้ย บอสน่าจะยิ่งโหดมากหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจอ่ะ ก็ถ้าเกิดมันเป็นยังไง ถ้าเกิดมันมีอีก หรือไม่อะไรยังไงก็ เดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนึงแล้วกันเนาะ ถ้าเกิดว่ามันอัปเดตมา โอเคครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม โอเคครับ โชคดีครับผม เย้